สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำที่เคยครับ เป็นเหรียญพรหมจักรพรรดินะครับ หลวงพ่อสนั่นวัดกลางราชครูธารามนะครับ ออกพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ เนื้อชุบเงินหน้าทอง แบ่งจากชุดกรรมการร่วมสร้างนะครับ หลวงพ่อสนั่นนะครับท่านก็เป็นศิษย์สืบสายทอดพุทธคมจากหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ ผ่านทางหลวงพ่อแพรนะครับ ที่เป็นเหรียญนะครับ นะครับ เนื้อชุบเงินหน้าทองนะครับนี่คือด้านหลังนะครับ นะครับ หมายเลขสวยมากครับ หมายเลขสามนี่ผมให้ชมขอบข้างๆนะครับ สีทองสวยสดงดงามเวลาไปเลี่ยมนะครับ มาพร้อมกับกล่อง ใส่กล่องนะครับ ที่เป็นเทียบไซส์ขนาดนะครับ จะเห็นว่ายันเยอะมากนะครับผม นะครับ ยันเยอะมากเลย นะครับ นี่คือด้านหน้า นะครับ อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกหมื่นยัน นะครับ เหมาะสำหรับนะครับเรื่องของแก้กันในเรื่องของนะครับ สิ่งไม่ดีไม่งามต่างๆนะครับ เรื่องคนก่อพันเมตตาค้าขายนะครับ ยันนี่จะครบเลยนะครับผม นะครับ พระพรหมนะครับท่านก็เป็นเทพสูงสุดในความหมายความเข้าใจของ ศาสนาพราหมณ์นะครับผม ในความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ นะครับ เป็นผู้สร้างทุกอย่าง นะครับ ส่วนศาสนาพุทธท่านก็เป็น นะครับ เทพนะครับที่ก่อนชั้นจะเข้า นิพพานนะครับ ด้านหลังก็เป็นพญาครุฑนะครับผม ข้างบนก็เป็นหมายเลขนะครับ ข้างบนต่อโค้ดสอ สอคือสนั่นนะครับพญาครุฑท่านก็เป็น นะครับ เป็นเทพนะครับที่พระนารายณ์ยกย่องให้มีฐานะเท่ากันนะครับ การกุนไต นะครับการลมเพลลมพัดนะครับ เรียกเงินเรียกทองนะครับเพราะท่านทรัพย์สินสินทรัพย์มากมาย คนที่มีบุญสัมพันธ์กับท่าน นะครับ ก็จะ มีโชคลาภนะครับ ตรงกลางนั้นก็เป็นยันมหาจักรพรรดินั่นเอง นะครับ ให้ชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ หลวง พ่อสนั่นนั่นก็สืบนะครับ สายวิชามาจากหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า โดยผ่านทางหลวงพ่อแพรนะครับ ผม วัดกลางราชครูธาราม นะครับ ฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับ เหรียญนี้หากันเยอะนะครับ หากันเยอะพอดีจัดร้านแล้วเจอขึ้นมานะครับ ลูกค้าชาวต่างชาติชอบนิยมเช่าบูชาออกกัน ไปเยอะแยะมากมาย นะครับ นี่ให้ชม นะครับ เรื่องของพรหมก็คืออธิษฐานจิตนะครับ ขอนะครับ ขอได้ไม่เกินกำลังบุญ แล้วก็ปรารถนาเป็นผมก็สวดมนต์นะครับ เอาไว้เลี่ยมกรรมสวดมนต์สวดคาถาจักรพรรดิก็ได้ เพราะจริงๆเหรียญนี้ก็คือเหรียญจักรพรรดินะนะสวดคาถาจักรพรรดิของหลวงตามาก็ได้ นะครับสวดจักรพรรดิหลวงตามาเนี่ยคือสมัยก่อนนะครับหลวงปู่ดู่ท่านเรียกว่าเป็น บท บูชาบูชาพุทธเจ้านะฮะ นะครับนี่เป็นรูปของกล่องนะครับ มาพร้อมกล่องเงินเมืองเหรียญนี้สร้างตั้งแต่ปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ ปัจจุบัน สองห้าหกหก ผ่านไปแล้ว ห้า ปีนะครับ นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ